เครื่องมือนะครับ ตัวดักน้ำนะครับ ตัวดักน้ำแล้วก็จะมี ถ้วยนะครับ ถ้วยสำหรับใส่น้ำมันเครื่อง เพื่อเคลือบนะครับ เคลือบหล่อลื่นก็ น้ำมันเครื่องที่ใส่ไปนะครับ จะต้องเป็นน้ำมันเครื่องที่ เหลวนะครับ ถ้าเหนียวนี่มันก็จะไปกัดโอลิงนะครับ ต้องเป็นน้ำมันเครื่องที่เหลวก็คือว่า น้ำมันเครื่องเบนซินเนี่ยครับ คุณสมบัติคือ ตอนเช้าสตาร์ทแล้ว ใส่ในเครื่องยนต์นะครับแหวนต้องดังแก๊กแก๊กสตาร์ทปุ๊บแหวนดังแก๊กแก๊กแก๊ก ลงหมดนะครับพอสักพักน้ำมันเครื่องขึ้นมันก็จิ๊ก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  แหวนโล่งสะอาดนะครับ คือน้ำมันเครื่องต้องเหลวนะครับ ใส่เบนซินแล้วตอนเช้าสตาร์ท ดังแก๊กแก๊กแก๊กคือว่า เศษเหล็กเศษแหวนมันไม่ติดนะครับ ถ้าเราไปใช้น้ำมันเครื่องเคลือบนี่ก็ สึกหรอนะครับมันเหนียวมันกัดโอลิงนะ ต้องคอยเติมนะครับก็ เครื่องถอดล้อเราก็จะใช้ได้ นานแสนนานนะแต่ต้องใช้น้ำมันเครื่อง เบนซินที่เหลวนะครับ น้ำมันเครื่องสำหรับเบนซินที่เหลวนะครับ ตอนเช้าก็สตาร์ทแหวนต้องดังแก๊กแก๊กแก๊กนะ ต้องลงหมดนะครับไม่มีเศษเขม่าติดที่แหวนเนี่ย สตาร์ทตอนเช้าเครื่องยนต์ต้องดังแก๊กแก๊กครับถึงจะเป็นน้ำมันเครื่องที่เละที่ดีนะครับเหลว พอดังแก๊กแก๊กสักพักพอน้ำมันเครื่องขึ้นก็ดังจิ๊กจิ๊กจิ๊กแหวนทำงานนะครับไม่ใช่เงียบนะครับเงียบแหวนตันนะครับเศษเหล็ก เศษเขม่าไม่ลงครับ 2-3 อาทิตย์แหวนตันนะครับ สตาร์ทยากเร่งไม่ขึ้นนะครับดีแค่300 โล ส่วนน้ำมันเครื่องที่เหลวนี่ใช้เป็นหมื่นโลก็ยังไม่รู้สึก วันแรกวันสุดท้ายไม่รู้สึกนะครับ แต่น้ำมันเครื่องที่ดีเกินไปก็คือว่า3 วันแรกโคตรดี หลังจากนั้น 3-4 อาทิตย์ก็เหนียวไปเรื่อยนะเหนียวไปเรื่อยเร่งยาก ไปแต่ รอบเครื่องนะครับแต่รถแทบจะวิ่งไม่ไปเพราะอืดครับมันดึงครับมันลังแหวนลูกสูบเข้าเวียง มันไม่อิสระ ไม่โล่งครับ